สวัสดีค่ะทวันรัตน์ศิลาเทียมเพ็งพยาบาลจากมขนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันเรื่องผลิตภัณฑ์ที่ให้สุขภาพอีกตัวหนึ่งนะคะที่น่าสนใจมากๆเลย ในยุคนี้นะคะ ถามว่าเครื่องดื่มที่น่าสนใจที่ควรจะดื่มนะคะ ก็คือตัวนี้เลยค่ะโกโก้ธัญพืชนะคะโดยเฉพาะตัวโกโก้เองนะคะ เรารู้จักโกโก้ใช่ไหมคะโกโก้ก็คือ เป็น product ที่เราเอาไปทำเครื่องดื่มช็อกโกแลตแล้วก็ขนมเค้กต่างๆ หรือถ้าหากเราไปร้านกาแฟเราจะเห็นว่ามีเครื่องดื่มโกโก้จำหน่ายทุกร้านเลยนะคะนะซึ่งโกโก้จริงๆแล้วเนี่ยก็คือมาจากฝักโกโก้หรือเมล็ดโกโก้นั่นเองนะคะนี่นะคะนี่นะคะจะเป็นเมล็ดอย่างนี้นะคะโกโก้นะคะ ทีนี้เราเรามาดูว่าทำไมวันนี้ยุคนี้เราถึงต้องมาทานโกโก้ จากที่โกโก้มีสารโพลีฟีนอลสารโพลีฟีนอลเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทำให้เซลล์เราเนี่ยสามารถที่จะต้านการอักเสบและทำให้เราไม่แก่ เฉพาะข้อนี้ก็คุ้มมากๆเลยนะคะสำหรับการทานดื่มโกโก้นะคะและนอกจากนั้นนะคะ สารที่อยู่ในโกโก้เนี่ยยังช่วยบำรุงสมองทำให้เราไม่เกิดอัลไซเมอร์ เราหายใจสะดวกป้องกันอาการหอบหืดแล้วก็ช่วยให้หลอดเลือดและหัวใจให้เลือดไหลเวียนสะดวกนะในตัวผลิตภัณฑ์ของโกโก้เองมีสารโพลีฟีนอลที่จะเพิ่มเร่งการเผาผลาญทำให้การเผาผลาญเราดีขึ้นเพราะฉะนั้นการดื่มโกโก้เนี่ยไม่ได้ทำให้เราอ้วนนะคะแต่ทำให้เราผอมลงแต่สิ่งที่เราอ้วนนะอ้วนจากส่วนที่ผสมอยู่ในโกโก้ ส่วนผสมที่บางสถานที่ก็อาจจะใช้ไขมันพืชน้ำตาลเนยนมอะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะคะอย่าง นั่นแหะถ้าจะอ้วนก็คือจากตรงนั้นแต่ในส่วนของตัวโกโก้เองจะช่วยการเผาผลาญทำให้เราเนี่ยผอมลงวันวาเลนไทน์ เราจะได้รับ ของขวัญก็คือโกโก้คือช็อกโกแลต ซึ่งช็อกโกแลตเนี่ยเวลาเราทานเข้าไปแล้วเนี่ยเราจะอารมณ์ดีเพราะฉะนั้นอีกข้อหนึ่งก็คือทำให้เราอารมณ์ดีแล้วก็นอนหลับสบาย ซึ่งในซึ่งโกโก้ธัญพืช เหมาะสำหรับการดื่มในยุคนี้มากเพราะว่าจะมีแคลเซียมสูงและมีโปรตีนสูงและตัวธัญพืชเองเนี่ยซึ่งเราใช้ธัญพืชผสมเข้าไปในโกโก้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้เรานั้นได้เครื่องดื่มที่มีฤทธิ์เป็นด่าง เพราะว่าในยุคนี้เราต้องทานอะไรที่เป็นด่างใช่ไหมคะนอกจากเป็นด่างแล้วก็ยังมีแคลเซียมสูงและโปรตีนสูงด้วยจึงเหมาะแก่การดื่มทุกวัยไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กหรือผู้สูงอายุก็สามารถที่จะดื่มได้ นี่เป็นผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่เป็นในยุคนี้นะคะที่เราควรที่จะดื่มมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ